สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดก็มีข้อมูลมาเตือนภัยนะคะ เกี่ยวกับ call center จากมิจฉาชีพที่แอบอ้างว่าตัวเองเป็น Shopee หรือเป็น เจ้าหน้าที่จาก J&T นะคะ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแอดก็ได้รับเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่แอบอ้างตัวเองนะคะว่าเป็นเจ้าหน้าที่จาก Shopee นะคะ ซึ่งก็ได้โทรมานะคะ วันนี้ และก็เป็นเบอร์โทรจากสิงคโปร์ด้วยนะคะ จะสังเกตจากเบอร์โทรที่โชว์อยู่หน้าจอนี้นะคะ จะขึ้นต้นด้วย บวก 65 แบบนี้นะคะ ซึ่งเบอร์นี้นะคะโทรเข้ามาตอนบ่ายโมงครึ่งของวันที่ 6 เมษายนปี 65 ปีนี้เอง และ แอดขอบอกก่อนนะคะว่าแอดได้ทำการ แอดมีการ เป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายใน Shopee ซึ่งการได้รับเบอร์โทรศัพท์จากสิงคโปร์แบบนี้แอดก็ไม่ได้ตกใจ เพราะว่าแอดมีร้านค้าที่เข้าทราย ใน Shopee ที่เป็นทรายต่างประเทศด้วย ซึ่งเขาจะเป็นร้านค้าที่ co กับประเทศสิงคโปร์ เวียดนาม มาเลเซีย อื่นๆ ประมาณนี้นะคะ ทำให้แอดก็ไม่ได้ตกใจอะไรกับเหตุการณ์นี้นะคะ และเจ้าหน้าที่นะคะมีการโทรมานะคะ ซึ่งการรับสายนั้น จะเป็น call center ขึ้นต้นมาก่อน และมีการพูดว่า เมื่อเรารับสายแล้วนะคะ จะมี call center ที่พูดขึ้นมาว่า มีพัสดุที่จัดส่งไม่สำเร็จกำลังจะตีกลับ ติดต่อเจ้าหน้าที่กด 9 แบบนี้นะคะ เมื่อแอดกด 9 เข้าไปแล้วนะคะ ก็จะไปถึงพนักงานของเขา และพนักงานของเขาก็ถามว่า หมายเลขคำสั่งซื้อของเราคือหมายเลขอะไรที่มีปัญหา ซึ่งแอดก็ไม่ทราบเพราะว่าแอดเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย จึงตอบกลับไปว่าแอดยังไม่ทราบเลย เพราะว่าออเดอร์แต่ละวันของแอดมีหลายออเดอร์นะคะ และเจ้าหน้าที่ท่านนั้นก็ไม่สามารถตอบให้เราได้นะคะ จากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะถามชื่อและนามสกุลของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดหนึ่งนะคะ ซึ่งแอดได้ให้ข้อมูลเขาไปนะคะ เป็นชื่อและนามสกุลจริงนะคะ และเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถค้นหาให้ได้นะคะ และจุดนี้เองนะคะ แอดก็มองว่าการที่เขาโทรเข้ามาเนี้ย คือการที่เขาต้องการข้อมูลส่วนตัวของเรา เนื่องจากหากเขาทราบข้อมูลที่จะตีกลับพัสดุของเราอยู่แล้ว ก็จะต้องทำการแจ้งเราทันที ต่อมานะคะ ในวันเดียวกันนะคะ แอดก็ได้รับเบอร์โทรจากอีกเบอร์โทรหนึ่งนะคะ ซึ่งโทรมาจากไทยนะคะ และก็เป็นเบอร์ call center เช่นเดียวกันนะคะ แอบอ้างว่าเป็น j&t นะคะ ก็จะบอกว่าเบอร์นี้มาจาก j&t มีพัสดุที่ยังไม่ได้ส่งกำลังจะตีกลับ ติดต่อเจ้าหน้าที่กด 1 เขาก็จะให้เราจะเป็นเบอร์ call center ที่ให้เราทำตามเขาไปนะคะ และแอดก็กด 1 เข้าไป และก็ไปเจอเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่ท่านนี้ แอดก็ได้ทำการถามกลับไปว่ามี call center ติดต่อมา ซึ่งพูดก่อนหน้านี้ว่าแบบนี้นะคะ จะมีพัสดุตีกลับ และไม่ทราบว่าเป็นพัสดุหมายเลขไหน เจ้าหน้าที่ก็ให้คำตอบไม่ได้นะคะ ซึ่งก็เหมือนกันเลย แอดก็เลย complain ไปว่าให้เขาไปพัฒนาระบบนะคะ เพื่อให้หาว่าพัสดุของแอดที่มีปัญหาคือพัสดุใด เพราะแอดเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายใน Shopee และทางเจ้าหน้าที่ก็พูดจาไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็วางสายไป ก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะ ที่แอดเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าทำไมระบบของShopee ถึงมีการโทรมาแจ้งเตือน หลังจากนั้นแอดก็เลยได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ของทาง Shopee ไปโดยตรงนะคะ แล้วพบว่าระบบของทาง Shopee นะคะ จะไม่มีการให้ call center มาแจ้งพัสดุที่จะตีกลับแบบนี้เลยนะคะ และหากเป็นพัสดุที่มีปัญหาจริงในกรณีที่เป็นผู้ขาย ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นบุคคลนะคะ สามารถพูดคุยกันได้โทรมาเลยว่าเป็นพัสดุหมายเลขไหนนะคะ ที่มีปัญหา และจากเหตุการณ์กรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ แอดก็มองแล้วว่า ทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งกลับมาแล้วว่า confirm แล้วว่า ไม่มีอยู่จริงนะคะ ที่เป็น ระบบ call center ของทาง Shopee จะไม่มีแบบนี้เลย และแอดเองก็มองว่าน่าจะเป็นการที่เขา แอบอ้างเพื่อเข้ามาขอข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะคะ ข้อแรกก็คือ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ระวังอย่าให้ข้อมูลส่วนตัว หรือข้อมูลส่วนบุคคลใดๆกับ call center ที่มาจากมิจฉาชีพแบบนี้นะคะ และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ได้รับการติดต่อแบบนี้เข้ามานะคะ ก็ช่วยมาแชร์กันนิดนึงนะคะว่า เจอปัญหารูปแบบใดบ้างนะคะ และเจ้าหน้าที่มีการขอข้อมูลอะไรจากเราไปบ้างนะคะ และจุดประสงค์เขานะคะก็คือต้องการอะไรกันแน่นะคะ ก็มาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะคะ เพื่อที่จะได้แชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ให้คนอื่นๆได้ทราบกันด้วยนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆที่แอดได้นำมาแชร์กันในวันนี้นะคะ หากเป็นประโยชน์นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ